อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณกับคุณครูพี่อุ้งนะคะ วันนี้คุณครูพี่อุ้งจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นสำหรับน้องป สอง นะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ส่งงานในเทอมที่หนึ่งของวิชาคุณครูพี่อุ้งนะคะ สามารถที่จะทักไลน์ส่วนตัวคุณครูได้นะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนไม่ทักไลน์คุณครูเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่มีคะแนนเก็บนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนทำไม่ได้จริงๆนะคะ คุณครูก็มีวิธี การที่จะสามารถทำให้นักเรียนมีคะแนนได้นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับ งานซอฟต์แวร์เบื้องต้น ก็มาดูกันเลยนะคะคำว่าซอฟต์แวร์หมายถึงโปรแกรมหรือว่าชุดคำสั่งที่ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้ตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าหากว่าเป็นคอมพิวเตอร์จะเรียกว่าโปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์ แต่ถ้าหากว่าเป็นโทรศัพท์มือถือจะเรียกว่าแอปพลิเคชัน หรือว่าแอปที่เราเรียกกันสั้นๆนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอน โปรแกรมที่หนึ่งก็คือโปรแกรมกราฟิกนะหรือว่าคุณครูจะใช้โปรแกรม Paint นะคะในการสอนอได้สอนพี่ๆไปแล้วก็ได้สอนพวกเราไปบ้างแล้วด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะนักเรียนบางคนไม่มีคอมพิวเตอร์ที่บ้านนะคะ คุณครูก็จะ แก้ปัญหาโดยวิธีการที่ให้นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือแทนนะคะ คุณครูขอใช้แอปพลิเคชัน ไอบิสเพนท์ X นะคะ แทนแล้วกันนะคะ หรือว่าถ้านักเรียนคนไหนมี คอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะทำในโปรแกรม Paint ได้ หรือว่าใครอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็ลองทำในแอปพลิเคชันที่มากับมือถือของเราก็ได้นะคะ ทีนี้ ถามว่า โปรแกรมนี้นะคะ เราเรียนเพื่ออะไร เราใช้ในการวาดรูปหรือว่าออกแบบกราฟิก ถ้าเป็นวิศวกรเขาก็จะมีการวาดแปลนบ้านแบบนี้นะคะ เป็นพื้นฐานนะคะ เป็นพื้นฐานของการ เขียนแปลนนะ แล้วก็ สร้างการ์ตูนแอนิเมชัน การวาดการ์ตูนญี่ปุ่นต่างๆนะคะ ก็จะใช้โปรแกรมกราฟิกนี้นะคะ ซึ่งโปรแกรมที่คุณครู สอนนักเรียนเนี่ยเป็นแค่โปรแกรมเบื้องต้นนะคะ การเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม Paint นะคะ จะมีอยู่ สาม ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือคลิกที่ปุ่ม Start ขั้นตอนที่สองก็คือคลิกที่ปุ่ม Windows Accessory ซึ่งตอนที่อยู่ป หนึ่ง คุณครูให้นักเรียนจำตัว A C C นะคะ หลังจากนั้น ขั้นตอนที่สามก็คือคลิกที่โปรแกรม Paint ก็จะเป็นรูปจานสีและภูกันนะคะ หลังจากที่ เราเข้าแบบนี้นะคะ คุณครูก็จะมีตัวอย่างวิธีการเข้าโปรแกรม Paint ให้ดูเลยค่ะ ค่ะวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Paint โดยใช้คอมพิวเตอร์นะคะ วิธีการทำก็คือให้นักเรียนเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่ม Windows หรือว่าปุ่ม Start อันนี้นะคะ ให้นักเรียนคลิกซ้าย คลิกซ้ายด้วย นิ้วชี้นะคะ คลิกซ้าย หลังจากนั้นให้ เลื่อนแท็บเลื่อนตรงนี้นะคะ โดยคลิกซ้ายค้างไว้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาให้ไปที่ปุ่ม Windows Accessory นะคะ ก็ คลิกซ้ายเหมือนเดิมนะคะ เข้าไปข้างใน หลังจากนั้นเราก็จะเห็นรูปจานสีแล้วก็พู่กันตรงนี้นะคะ อ่าเราก็เข้าไปเลยนะคะ เป็นโปรแกรม Paint อ่าเมื่อเราเข้าไปที่โปรแกรม Paint นะคะ เราก็สามารถวาดรูปนะคะ คุณครูขอวาดรูป Among Us เหมือนเดิมนะคะ วาดรูป Among Us ก็จะวาดแบบคร่าวๆนะคะ วาดให้สวยกว่าคุณครู อ่ะทีนี้หลังจากนั้นให้เราไปที่ อ่า ถังสีนะคะ ถังสี แล้วก็เราก็เลือกสีมาใส่เลย นะคะ เลือกสีมาใส่ ปั๊บประมาณนี้ หลังจากที่นักเรียนวาดรูป Among Us เสร็จแล้วนะคะ รูปแบบไหนก็ได้ แล้วแต่นักเรียนจะวาดนะคะอาอาจจะเป็น Among Us มีลูกเล็กๆที่นักเรียนเคยดูกันเนี่ยนะคะ หรือว่าวาดรูปตัวการ์ตูนแบบอื่นก็ได้นะคะหลังจากที่นักเรียนวาดแล้วก็ให้ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูแล้วก็บอกชื่อนามสกุลแล้วก็ระดับชั้นด้วยนะคะ ว่าอยู่ชั้นไหนค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะสอนเกี่ยวกับแอป ไอบิสเพนท์ นะคะ ว่าจะทำยังไงสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะค่ะ ไม่ต้องบันทึกนะคะ
วิธีการทำปากกาวาดรูปบนโทรศัพท์
เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูพี่อุ้งจะมาสอนวิธีการทำปากกาที่ใช้กับโทรศัพท์ Android นะคะ ซึ่งเราไม่ต้องไปซื้อ หาใน Lazada หรืออะไรนะคะ เราสามารถใช้ ปากกาแบบนี้นะคะ ปากกาที่มีสปริงอยู่ข้างในนะคะ ให้เอาสปริงออกมาออกมานะคะ แล้วก็ไส้ปากกาออกมา หลังจากนั้นให้เรานำ cotton bud นะคะ cotton bud มาตัดให้เป็นปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ เป็น cotton bud นะคะ หลังจากนั้น ให้เราใส่ cotton bud เข้าไปใน ในปากกาแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไป
ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราใส่เสร็จปั๊บ ให้ให้เอาสปริงนะคะ ให้เอาสปริง มาพันรอบ cotton bud ไว้นะคะ พันยังไงก็ได้ให้ ให้มันแน่นๆนะคะ พันให้ติด cotton bud นะคะ อ่ะประมาณนี้ พันไปเรื่อยๆ พันไปเรื่อยๆนะคะ เอาแบบให้แน่นๆเลยนะคะ ให้ให้มันกระชับ นะคะ ถ้าเราหาซื้อใน Lazada มันก็จะแพง แต่ว่าเราสามารถใช้แบบ อ่า แป๊บเดียวนะคะ ใช้แป๊บเดียวส่งงานคุณครูเสร็จก็ ก็โอเคนะคะอ่าหลังจากที่เราทำแล้วนะคะ ก็ของคุณครูได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่คุณครูทำเสร็จปั๊บ อ่า เวลาเราเราวาดนะคะ ให้เราถือ ถือที่เหล็กนะคะ ให้ให้นิ้วเราถือไว้ที่เหล็กนะคะ จับไว้ที่เหล็กคุณพ่อคุณแม่อาจจะทำให้ กระชับกว่าคุณครูก็ได้นะคะ คุณครูทำแบบรวดเร็วนะคะ หลังจากนั้นเวลาเราใช้งานให้เรา เอาน้ำนะคะ ใส่ใส่ภาชนะมาให้ดีๆนะคะ ใส่น้ำมาของครูหาของง่ายๆนะคะ หลังจากที่เรา จะวาดรูปเนี่ย ให้เราเอา cotton bud ตรงนี้นะคะ ไปจุ่มน้ำนะคะ จุ่มน้ำเล็กน้อยนะคะ น้ำเพียงเล็กน้อยให้ cotton bud มันชุ่มๆนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราวาดลงไปในโทรศัพท์เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองวาดดูนะคะ นักเรียนก็ลองทำดูนะคะ มันก็จะมีเส้นที่สวยกว่าที่เราใช้นิ้วมือวาดนะคะ ลองทำดูเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำปากกาเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่ Play Store นะคะ ของโทรศัพท์ผู้ปกครองเลยนะคะ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า โปรแกรมวาดรูป แล้วก็ไปที่คำว่า ไอบิสเพนท์ นะคะ โปรแกรมนี้เลย ซึ่งคุณครูได้ติดตั้งไว้แล้วนะคะ นักเรียนก็ลองติดตั้งดูนะคะ หลังจากที่นักเรียนติดตั้งแล้วนะคะ คุณครูแนะนำว่าเวลานักเรียนทำให้นักเรียนปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำในโปรแกรมนี้จะไม่มีโฆษณานะคะ มันจะไม่มีโฆษณา คุณครูก็ปิดแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ ไอบิสเพนท์ ตรงนี้นะคะ อพอเข้าไปปั๊บ ให้เราไปที่แกลเลอรี่ของฉัน หลังจากนั้นให้กดเครื่องหมายบวกข้างล่าง แล้วเราก็เลือกขนาด กระดาษของเรานะคะ คุณครูขอเป็นโปสการ์ดแล้วกันนะคะ หลังจากที่เรากดที่โปสการ์ดเสร็จ ให้ เรา ไปที่ปากกาข้างล่าง ตรงนี้นะคะ แล้วไปที่แปรงสี แล้วเราก็เลือกนะคะว่าเราจะใช้เส้นขนาด ขนาดไหนนะคะอะลองใช้เส้น ขนาด ห้าจุดห้า นะคะ ลองดู หลังจากนั้นให้กด ออกออกไปนะคะ ซึ่งเราสามารถเลื่อนตรงนี้ก็ได้นะคะ เลื่อนเลื่อนตามปุ่มนี้ก็ได้นะคะ หัวแปรงของเราขนาดไหนนะคะ อ่าทีนี้คุณครูก็ลองใช้ปากกาที่คุณครูทำมาแล้วนะคะ ให้จุ่มน้ำนิดนึงให้พอฉ่ำๆนะคะ น้ำของครูแห้งแล้วนะคะ ให้พอแบบไม่ต้องเปียกเยอะนะคะ หลังจากนั้นให้เราลองวาดอ่ะ คุณครูขอวาด Among Us แล้วกันนะคะ วิธีการวาดอ่ะใช้ปากกาวาดเลย นะคะอ่ะมันก็ยังดีกว่าที่เราใช้นิ้วมือในการวาดนะคะ วาด Among Us ประมาณนี้นะคะอ่ะโทรศัพท์อาจจะเปียกน้ำนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไร หลังจากที่เราวาดเสร็จปั๊บ ให้เราไปที่สี ให้เราไปที่สีดำตรงนี้นะคะ กดที่สีดำเลือกสีเลย อาจจะเอาสีแดงนะคะ เอาสีแดงอ่ะปั๊บ แล้วก็กดออกไป แล้วเราก็ไปที่แปรงตรงนี้นะคะ ไปที่ถังสี เราก็เทสีลงไป หลังจากนั้น ไปที่ ข้างล่างนะคะ สีแดงอีก เอาสีอะไรดี มันอยู่กับ เทคนิคศิลปะของเราแล้วนะคะ ใครวาดสวยออกแบบสวยมันก็ รูปภาพเราก็จะสวยนะคะ ไปคนละสีกันเลยนะคะของคุณครู คนละสีกันเลย อ่ะประมาณนี้นะคะ ไปที่ถังสี ปั๊บ อ่ะประมาณนี้ หลังจากที่เราวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ สมมุติว่าเราวาดรูปออกแบบแล้วแต่ของเรานะคะ แล้วแต่เรา จะวาดเลย หลังจากที่เราวาดรูปเสร็จปั๊บ นะคะ ให้ไปที่ ให้ไปที่ไหน เราจะทำการเซฟรูปนะคะ ทำการเซฟรูป ให้ไปที่ตรงนี้นะคะ ลูกศรชี้ แล้วก็พิมพ์คำว่าบันทึกเป็น พี เอ็น จี อ่าหลังจากที่เราบันทึกเสร็จปั๊บ ก็คือเสร็จเลยนะคะ แล้วก็ กดเครื่องหมายออก ย้อนกลับไปที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ แล้วก็กดออกไปข้างนอกเลย กดออก แล้วเราก็ไปที่แกลเลอรี่ของเรานะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นรูปของเรานะคะ ขึ้นมาแล้วแบบนี้ นะหลังจากที่เราทำแบบนี้เสร็จ ปั๊บก็ให้นักเรียนส่งมาหาส่งมาให้คุณครูเลยนะคะ ส่งมาให้คุณครูอาจจะเขียนชื่อนิดนึงว่าเป็นชื่อของใครนะส่งมาลายส่วนตัวนะคะเพื่อนจะได้ไม่เห็นของเรานะคะคุณครูเห็นแค่คนเดียวหรือว่าใครอยากจะให้เพื่อนดูก็โอเคเลยนะคะได้ ค่ะสำหรับวันนี้ก็คุณครูสอนเราเพียงเท่านี้นะคะขอให้นักเรียนสนุกกับการวาดรูป ความคิดสร้างสรรค์นะคะคุณครูจะให้นักเรียนวาดรูป ตัวการ์ตูนแล้วกันนะคะตัวการ์ตูนที่เราชื่นชอบอยากจะวาด ตัวการ์ตูนญี่ปุ่นหรืออะไรก็ได้นะคะวาด Among Us ก็ได้ง่ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับน้องป สอง ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็สอนเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ